The Practical Life หลากหลายแนวคิดพิชิตทางตัน ทางวิทยุครอบครัวข่าว FM 106 กลับมาพบกับช่วงที่ 2 ของรายการ The Practical Life กันนะครับ วันนี้ขอคุยเรื่องของอาการเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายนะครับ หัวหน้าของเราเขาเป็นไบโพล่าหรือเปล่า จริงๆก็ไม่อยากจะไปโทษหัวหน้าสักฝ่ายเดียวนะ ผมว่าแม้กระทั่งตัวเราเองเราก็มีสิทธิ์สุ่มเสี่ยงที่จะเป็นไบโพล่าได้เช่นกันนะครับ อ้างอิงกันสักนิดนึงนะฮะ ก็เมื่อเดือนที่แล้วนะครับ เดือนมีนาคมเนี่ยวันที่ 30 เขามีการกำหนดนะวันที่ 30 มีนาคมของทุกปีเนี่ยเป็นวันไบโพล่าโลกนะครับ ดังนั้นวันนี้ก็เลยอยากจะมาให้เราทำความเข้าใจกันนิดนึงนะครับ ว่าอาการไบโพล่าหรือว่าโรคไบโพล่าหรือภาษาไทยเขามีการแปลว่าเป็นโรคอารมณ์สองขั้วมันยังไงกันแน่นะครับ ที่มาที่ไปเนี่ยต้องขอขอบคุณข้อมูลนะครับ จากกรุงเทพธุรกิจออนไลน์ด้วยนะครับ โรคอารมณ์สองขั้วเนี่ยสาเหตุสำคัญเนี่ยเขาบอกว่ามันเกิดจากความผิดปกติของสารเคมีในสมอง อาการก็คือเกิดอารมณ์แปรปรวนผิดปกตินะครับบางทีก็ร่าเริงนอนไม่หลับไม่หลับไม่นอนนะฮะพูดมากพูดเร็วนะครับ บางทีก็เชื่อมั่นในตัวเองสูง บางทีก็ขาดความเชื่อมั่นไปซะอย่างนั้น มันหมายความว่าสุดโต่งทั้งด้านใดด้านหนึ่งนะครับ แล้วก็มันก็มีระดับความรุนแรงนะฮะตั้งแต่เบาจนหนักขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็จนอาจจะทำให้เสียชีวิตได้เช่นกัน เช่น ถ้าเกิดว่ามีเบาๆก็อาจจะทำอะไรแบบคิดช้าไม่มีสมาธิได้ หนักหน่อยก็คือเริ่มคิดว่าตัวเองไม่มีคุณค่า หรือว่าหนักไปกว่านั้นก็คืออาจจะถึงขนาดคิดฆ่าตัวตายได้นะครับ อันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะฮะ การเปลี่ยนแปลงไปเปลี่ยนแปลงมาของอารมณ์เนี่ย มันถือว่าคนรอบตัวถ้าเราเป็นเนี่ย คนรอบตัวก็อาจจะไม่เข้าใจได้เช่นกัน วันนี้ผมไม่ได้หมายว่าเราเป็นนะ แต่อยากให้เข้าใจเหมือนกันว่าโรคไบโพล่าเนี่ย ณ ปัจจุบันเนี่ยจำนวนมันเกิดขึ้น อัตราการเกิดเนี่ยมันสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็อาการที่เป็นโรคเหล่านี้เนี่ย มันอยู่ได้นานหลายสัปดาห์หลายเดือน แล้วก็แน่นอนมันมีผลกระทบต่อการใช้ชีวิตในทั้งในการทำงานด้วย ความสัมพันธ์กับบุคคลอื่นด้วยนะครับ ก็คือเขาเป็นคนไม่ปกตินั่นเองนะครับ ก็จำนวนนะครับ เดี๋ยวนี้เยอะมากนะครับ เป็นตั้งแต่เด็กเลยนะ ตั้งแต่ 15 ถึง 19 นะครับ แล้วก็ 20 ถึง 24 ก็สูงขึ้น แล้วก็ในกลุ่มวัยทำงานก็มีจำนวนของคนที่เป็นโรคไบโพล่าสูงขึ้นเช่นกันนะครับ โรคนี้ถือว่าเป็นโรค ในระยะยาวนะครับเรื้อรังเป็นแล้วเนี่ยเป็นยาวนะ หายไหมหายได้แต่โอกาสกลับมาเป็นซ้ำสูง <laughs> สูงพูดง่ายๆคือ อย่าเป็นดีที่สุดแต่ถ้าเป็นแล้วหายได้นะครับข่าวดีหายได้แต่โอกาสกลับมาเป็นซ้ำสูงมากเช่นกันนะครับ เขาก็ยังไม่มีข้อมูลบอกชัดเจนนะครับว่าโรคไบโพล่าเนี่ยสาเหตุยังตอบไม่ได้ชัดเจนว่าเกิดจาก อะไรแบบชัดๆกันแน่แต่พบว่าเกิดจากการที่ มีความผิดปกติ ในสมองก็คือมันจะมีสารสื่อประสาทที่ไม่สมดุลนะครับ แล้วก็มีการอ้างอิงอีกว่าไบโพล่าเนี่ยนะครับเป็นโรคที่มีปัจจัยทางพันธุกรรมเกี่ยวข้องค่อนข้างสูง ถ้านะครับ ในครอบครัวเนี่ยมีใครสักคน เป็นไบโพล่าเนี่ย หรือโรคจิตเวชอื่นๆเนี่ย มันจะมีแนวโน้มนะครับแล้วก็มีโอกาสมาก ที่สมาชิกในครอบครัวอื่นๆเนี่ยคนอื่นๆเนี่ยจะเป็นได้เช่นกัน เฮ้ยมันก็อันตรายนะงั้นเราอย่าเป็นดีกว่า ครอบครัวเราต่อไปก็จะ มีเปอร์เซ็นต์ที่เป็นน้อยลงด้วยนะครับ ส่วนประเด็นด้านอื่นๆที่ส่งผลทำให้เกิดการเป็นไบโพล่าได้ก็จะมีเรื่องของ การเลี้ยงดูของครอบครัว ในวัยเด็กนะครับแล้วก็ความเครียดที่ถูกสร้างและก็สะสม ในตั้งแต่วัยเด็กหรือแม้กระทั่งความเครียดที่ถูกสร้างและสะสมในช่วงวัยทำงานหรือวัยเรียนเนี่ย ก็มีผลเช่นกันแต่เขาบอกว่ามันเป็นแค่ปัจจัยเสริมนั่นเองนะครับ คราวนี้เรามาสังเกตดูดีกว่าว่า อาการผิดปกตินะครับ ว่าเอ๊ะไบโพล่า มันจะดูได้ยังไงบ้างนะครับเพราะว่า คนเรามันมีโอกาสนะครับที่อารมณ์จะขึ้นขึ้นลงลงบ้างนะครับตามนิสัยนะ แล้วก็ระดับความขึ้นขึ้นลงลงของอารมณ์เนี่ย ต้องขนาดไหน ถึงจะเรียกว่า มีอาการผิดปกติหรือเป็นโรคไบโพล่านะครับคืออันนี้ประเมินตัวเองก่อนนะไม่ได้หมายความว่า มันไม่ได้เป๊ะนะแต่ว่าใช้ในการประเมินตัวเองเบื้องต้นก่อนที่เราจะไป ถ้ามันเป็นมากกว่านี้ก็ควรจะต้องไปพบ จิตแพทย์นะครับเช่น เรามี อารมณ์สวิงเนี่ย ในแต่ละวันเนี่ย จำนวนของอารมณ์สวิงมันเยอะ มากกว่าคนทั่วไปนะครับ แล้วก็ มีอาการผิดปกติ กินมากกินน้อย บ่อยนะครับ มี การนอนผิดปกตินอนมากนอนน้อยบ่อยอย่างเงี้ยนะครับถ้าอาการลักษณะเนี้ย ที่ว่านะไม่ว่าจะเป็นจำนวน ของสถานการณ์ที่อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงบ่อย นอนมากนอนน้อยบ่อย กินมากกินน้อยบ่อยๆเกิดขึ้นติดต่อกันเป็น 1-2 สัปดาห์ขึ้นไปเนี่ย ต้อง ไปหาหมอแล้ว และโดยเฉพาะ ถ้า กิจกรรมหรือพฤติกรรมเหล่านั้นเนี่ย มันทำให้กระทบ ต่อหน้าที่การทำงานและความสัมพันธ์กับคนรอบข้างต้องรีบไปพบแพทย์แล้วนะครับ หลักๆเนี่ยอาการของไบโพล่านะเขาบอกอย่างนี้นะครับ มันจะมีโหมดที่เราเรียกว่า โหมด ช่วงซึมเศร้า อารมณ์ซึมเศร้า จะเกิดอาการเบื่อหน่าย จะเกิดอาการท้อแท้ ไม่อยากทำอะไรนะครับ หรือหงุดหงิดง่าย เจออะไรก็ เหม็นไปหมด เซ็งไปหมด ไม่ชอบไปหมดนะครับ หรือถ้าหนักไปกว่านั้นเนี่ย บางคนนะครับ อาจจะมีความคิดแวบขึ้นมา อยากตายนะครับ ก็มีไม่น้อยนะครับ ที่ คนที่เป็นไบโพล่าเนี่ย ถึง stage ที่ว่านำไปสู่การฆ่าตัวตายนะครับ ช่วงที่มันอารมณ์ดีแบบผิดปกตินะ ช่วงที่มัน down ใช่ไหมซึมเศร้าเมื่อกี้เล่าไปแล้ว อันนี้ช่วงที่อารมณ์ดีแบบผิดปกติมันก็มีนะครับ เช่นรู้สึกว่าตัวเองมีความสำคัญมาก แล้วก็มีความสามารถมาก อยู่ดีๆก็รู้สึก พุ่งขึ้นมาเลยนะ แล้วก็นอนน้อยผิดปกติ แต่ว่าการนอนน้อยไม่มีอาการอ่อนเพลีย หรือไม่ได้ต้องการนอนเพิ่ม มันเหมือนแบบช่วงสุดโต่งช่วงพีคของร่างกายกำลังโฟลว์เลย นอนนิดเดียวไม่เป็นไร เพราะว่า กำลังพุ่งพล่านเลยนะครับ แล้วก็การพูดจาก็พูดเร็ว พูดมาก พูดเยอะ พูดไม่หยุดนะครับ ผมก็เคยเจอนะ คนที่เป็นไบโพล่าแบบนี้ คือเจอปุ๊บเหนื่อย น้องเขาก็บอกเขาก็เป็นนะไบโพล่าเขาก็จะคุยไม่หยุด บางวันเขาก็ชวนคุยนู่นชวนคุยนี่ เล่าเรื่องนู้นเรื่องนี้สารพัดสารเพนะครับ แต่ มันก็เห็นใจเขาอะนะ แต่เราก็เห็นใจตัวเราเองเหมือนกัน เราก็ต้องทำภารกิจของเราเหมือนกันในชีวิตนะ บางทีมันก็เป็นเรื่องยากที่จะเข้าใจทุกคนได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ ถ้าอยู่ในช่วงอารมณ์ดีผิดปกติเนี่ย คนที่เป็นไบโพล่าก็จะคิดอะไรเนี่ย รวดเร็วมาก มีความคิดหลายด้านเข้ามาในสมองนะครับ คือช่วงมันไหลอะนะครับ แต่สมาธิก็จะลดลงด้วย เพราะว่า เปลี่ยนเรื่องสนทนาเร็วนะครับ เปลี่ยนเรื่องที่สนใจเร็วมาก และเป็นคนที่จะตอบสนองต่อสิ่งเร้าที่เข้ามาง่ายมากนะครับ และจะพยายามมีกิจกรรมมากผิดปกติ คือช่วงนี้เขาอยู่ดีๆ อาทิตย์ที่แล้วเขาดาวไปเลยนะ เงียบไปเลยนะ เก็บเนื้อเก็บตัว ไม่พูดกับใครเศร้าๆนะ พอสัปดาห์นี้คือ โอ้โห active สุดๆ hyper มากๆ กิจกรรมเยอะเป็นพิเศษนะครับ แต่ว่ากิจกรรมเยอะ ลงมือทำเยอะ แต่ผลลัพธ์มักจะออกมาไม่ค่อยดีนั่นเองนะครับ แล้วเราจะเกิด และจะเห็น อาการที่ตัดสินใจ แบบ หุนหันพลันแล่นนะครับ ซึ่งมันก็ไม่ค่อยดีนะ ไม่ว่าจะเป็นการใช้จ่ายฟุ่มเฟือย ตัดสินใจทำในเรื่องที่มันอันตรายนะครับ หรือหนักไปกว่านั้นก็คือเรื่องที่มันผิดกฎหมายนะ คือบางที เอ้ย ไปเลย ช่วงที่กำลังพีคนะ ถ้าเป็นไบโพล่าไปสุดขั้วเนี่ย ก็คือเอาเลย ไม่ต้องกลัวลุยอะไรอย่างเงี้ย อันนี้มันก็ไม่ไหวนะ ขาดหลักการและเหตุผลนะครับ แล้วก็ พออะไรที่มันแบบจะไปข้างหน้าพุ่งพล่าน แต่พอมันไม่ได้ดังใจมันก็จะมีอาการหงุดหงิดก้าวร้าว แล้วก็พร้อมที่จะไฟกับคนอื่นๆเหมือนกัน อาจจะนำไปสู่การทำร้ายร่างกายก็มีนะครับ แล้วก็คนที่เป็นมากนะฮะเขาบอกอย่างนี้นะครับว่าในรายที่เป็นมากอาจจะมีอาการของโรคจิต อื่นๆร่วมด้วย เช่น คิดว่าตัวเองเป็นเทวดา มีความสามารถผิดมนุษย์ หรือได้ยินได้เห็น ในสิ่งที่คนอื่น คนทั่วไปไม่ได้ยินไม่ได้เห็น มีไง เราเคยเห็นใช่ไหมคนหลุดโลกเนี้ย เชื่อว่านั่นนี่มันเป็นเรื่องจริง เชื่อว่านี่ ตัวเองเก่งกว่าคนอื่น ตัวเองเหนือกว่าธรรมดา เหนือกว่าธรรมชาติอย่างเงี้ยเป็นต้น พวกนี้เกิดขึ้นจริง และมันมาจากการเป็นไบโพล่านี่แหละนะครับ ถ้า คนที่เป็น เขาบอกว่า เริ่มต้นเนี่ยเห็นอาการแบบนี้เกิดขึ้นกับตัวเองค่อนข้างบ่อยแล้ว สิ่งที่ควรทำก็คือว่าเพื่อสกัดกั้นไม่ให้อาการไบโพล่าเนี่ยมันลุกลามใหญ่โตไปมากไปกว่านี้ก็คือว่า ต้องนอนครับ นอนให้เพียงพอ จัดเวลานอนให้เหมาะสมให้เพียงพอ เพราะการนอน ที่ไม่ดีมันมีผลต่ออาการไบโพล่านะครับ เพิ่มสัดส่วนของการดูแลสุขภาพ โดยเฉพาะหากิจกรรมที่ช่วยผ่อนคลายความเครียดนะครับ ออกกำลังกายดีที่สุดนะฮะ และช่วงนี้ ต้องหลีกเลี่ยงของมึนเมาทุกชนิดนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าไปพบคุณหมอแล้ว ปรึกษาคุณหมอแล้ว ก็ต้องทำตามที่คุณหมอแนะนำนะฮะ เรื่องนี้สำคัญ คนที่เป็นต้องหมั่นสังเกตอาการตัวเอง ให้เยอะๆนะครับ แล้วก็ คนใกล้ตัวเนี่ย ก็บอกเขาบ้างนะครับ เพราะว่าบางที ถ้าเราเป็นหรือเราสุ่มเสี่ยงที่จะเป็นเนี่ย แล้วไม่ได้บอกคนรอบตัวบางทีเขาก็ไม่เข้าใจได้เหมือนกัน เสียผู้เสียคนเสียเพื่อนเสียญาติเสียน้องเสียพี่เสียน้องกันมาเยอะก็เพราะเรื่องนี้ได้นะครับ เดี๋ยวนี้ต้องยอมรับว่าการเป็นโรคจิตเนี่ยไม่ใช่เป็นเรื่องแปลก เพราะสังคมมัน ทำให้เกิดการเป็นโรคจิตได้ง่ายนะ ดังนั้น อย่าทำตัวให้ตัวเองเป็นคนแปลกดีกว่า ผมว่าถ้ารู้ว่าเป็นเนี่ย ก็รีบทำการรักษาดีที่สุดนะครับ สำหรับคนใกล้ชิดคนในครอบครัวเนี่ยก็จะมีส่วนในการช่วยเหลือคนที่เป็นไบโพล่าได้ง่ายนะครับ ก็ให้เข้าใจเขาหน่อยนะครับ แล้วก็รู้ว่าเขาผิดปกติเพราะเขาเป็นโรคเนาะ แล้วก็พยายามระแวดระวังนะครับ สังเกตอาการ ตักเตือน ควบคุม แล้วก็อย่าให้เขา ต้อง สร้างพฤติกรรมเสี่ยงให้กับตัวเองนะครับ นะฮะ และที่สำคัญต้องให้กำลังใจกันด้วย คนเวลาเป็น โรคประเภทนี้ต้องการกำลังใจนะครับ แล้วก็เราควรจะต้องเป็นที่พึ่งให้กับเขานะ พูดถึงคนในครอบครัว ไม่ใช่เป็นคนขับไล่สายส่งเขานะครับ นะฮะ การรักษาก็อย่างที่บอก ถ้าเราเห็นอาการเบื้องต้นแล้วเนี่ย พบแพทย์ ดีที่สุดครับ ก็จะได้เข้าสู่กระบวนการที่มันทำให้เรามั่นใจได้นะว่าถูกที่ถูกทางในการรักษาและก็ในการดูแลตัวเอง แล้วก็มีคำแนะนำเพิ่มเติมนะครับว่าถ้าสมาชิกในครอบครัวเนาะมีคนหนึ่งคนใดมีปัญหาในด้านนี้เนี่ย เราเองก็ควรจะต้องไปปรึกษา คุณหมอจิตแพทย์เนี่ยทั้งครอบครัวเลยก็ดีนะครับ เพราะบางที สมาชิกในครอบครัวที่ไม่ได้เป็นก็อาจจะไม่เข้าใจก็ได้ การไปปรึกษาพร้อมๆกันเนี่ยก็อาจจะ ได้แง่มุมในเรื่องของการดูแลสมาชิกที่เป็น ได้ง่ายด้วยนะครับ แล้วก็ หลายครอบครัวผมเห็นก็ จะได้เข้าใจกันมากขึ้นนะครับ สุดท้ายนะครับ ย้ำนะฮะว่า โรคนี้เนี่ยอัตราการกลับมาเป็นซ้ำสูงมากถึง 90% นะครับ ถ้าหายแล้วเนี่ย ก็ต้องกลับมาดูแลตัวเอง ให้มันแตกต่างจากเดิมด้วยนะครับ คุณหมอเขาคงก็ต้องแนะนำอย่างอื่นมาด้วยนะ อาจจะเรื่องของกินยานะครับ ก็ต้องจัดการด้วยนะครับ คือมันไม่สามารถเป็นแล้วหายเองได้นะครับ ไบโพล่า มันจำเป็นจะต้อง ทั้งตัวเราเอง คนรอบข้างนะครับ แล้วก็ต้องปรึกษาคุณหมอด้วยนั่นเองนะฮะ สุดท้ายก็อยากให้เข้าใจ ถ้าหัวหน้าเราเป็นไบโพล่า นั่นเขากำลังเป็นโรค แต่ไม่รู้ว่าเขารู้ตัวหรือไม่รู้ตัวหรือเปล่านะครับ ส่วนเราเอง ถ้าเราเจอคนที่เป็นไบโพล่า ถ้าได้ดูได้ฟังตอนนี้แล้ว ก็คงจะเข้าใจเขามากขึ้น แล้วก็ขอแล้วกันนะครับ ตัวเราก็อย่าเป็นเองกันแล้วกัน เพราะโรคนี้ มันก็มีโอกาส ที่เป็นกันได้ทุกคน แต่ความน่ากลัวที่สุดของมัน อย่างที่ผมเกริ่นไปก็คือว่า มันหายได้ก็จริง แต่มันมีโอกาสเป็นซ้ำสูงถึง 90% เนาะ ถ้าหลีกเลี่ยงได้ก็จะเป็นดีกว่านะครับ นี่ก็เป็น เรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพจิตที่เอามาฝากกันนะฮะ กับช่วงที่2ของรายการ เดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่นะครับ แล้วกลับมา เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการนะครับ
The Practical Life หลากหลายแนวคิดพิชิตทางตัน ทางวิทยุครอบครัวข่าว FM 106